สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญยิปซี Channel ค่ะ เป็นช่องที่เกี่ยวกับการดูดวงด้วยศาสตร์ยิปซีและการแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูดวงนะคะ ก็หนึ่งเดือนกำลังจะผ่านไปแล้วนะคะ เดือนแรกของปีทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง หวังว่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาเนาะนะคะ ก็ก่อนที่จะเริ่มต้นดูดวงนะคะ หมอขวัญขอฝากนิดนึง เอ่อ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักแชททักไลน์หมอขวัญไปได้เลยนะคะ คอนแทคอันนี้ค่ะ แล้วก็มีทั้งแบบพิมพ์แชทนะคะ หรือโทรคุยนะคะ คนมีเวลาน้อยก็เลือกโปรได้ คนมีเวลาว่างก็เลือกโปรได้ มีโปรรองรับทุกท่านค่ะ ส่วนท่านใดที่อยาก มีทักษะการอ่านไพ่เพื่อทำนายดวงชะตาให้ตัวเอง และก็ทำนายเป็นอาชีพ สามารถที่จะสมัครเรียนคอร์สเรียนส่วนตัวกับหมอขวัญได้นะคะ มีทั้งแบบสอนตัวต่อตัวแล้วก็สอนทางออนไลน์ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ หมอขวัญจะมาเปิดไพ่ทำนายให้แก่ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ ดวงเดือนกุมภาพันธ์ ของชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะ เดือนนี้เป็นดวงที่ค่อนข้างแรงนะคะ ชาวพฤษภดวงแรงค่ะ ระวังความใจร้อนวู่วามนะคะ คำพูดแรงๆ การตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ จะเกิดผลร้ายตามมาและตามมาแบบระยะยาวด้วยนะ สุขภาพก็ต้องระวังเจ็บป่วยนะคะ แล้วก็ เราไม่ควรจะเอาตัวเองไปอยู่ในที่เสี่ยงๆนะคะ อาจเจ็บตัวและเจ็บใจได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ย การลงทุนค้าขายงานออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ดวงกำลังเชี่ยวเลย เรียกว่ามาไวไปไวโกยได้ต้องโกยนะคะ โอกาสรวยแบบข้ามคืนก็มี ค้าขายค่อนข้างคล่องตัวค่ะ แล้วก็ชาวพฤษภอาจจะเหนื่อยตอบแชทหน่อยนะคะ สำหรับคนออนไลน์นะ แล้วก็คนที่หางานอยู่ จะต้องออกไปสัมภาษณ์บ่อยหน่อยนะคะ คนที่มีงานประจำอยู่แล้วจะงานเยอะนะคะ เรียกว่ากลับบ้านค่ำเลยแหละนะคะ ส่วนคนที่ว่างงานก็การสัมภาษณ์หลายๆครั้งจะประสบความสำเร็จและได้งานในที่สุดนะคะ มาทางด้านดวงการเงินกันบ้างนะคะ ดวงแรงแบบนี้ก็จะรวยแบบงงๆ <laughs> ดวงแรงๆรวยๆแบบงงๆนะคะ มีโชคลาภแบบไม่คาดคิดเลย หยิบหยิบมาหรือเลือกเลือกเลข เอ้า ถูกซะงั้น ไม่ได้ตั้งใจถูกเลยนะคะ แต่เงินเหล่านั้นชาวพฤษภต้องระวังนะคะ เป็นเงินร้อน เป็นทุกขลาภ ได้มาหมดไว ได้มาแล้วอาจมีเรื่องทุกข์ร้อนใจตามมา ก็ต้องระวังนิดนึง เงินจะอยู่กับเราไม่นานนะคะ เพราะฉะนั้นแนวทางแก้นะคะ หมอขวัญจะแนะนำว่าพฤษภควรจะแบ่งเงิน ไปทำบุญบ้างนะคะ ทำบุญเสริมดวง สร้างการกุศลให้แก่ตัวเองนะคะ การทำบุญนี้ก็ไม่ได้เสริมในเรื่องของโชคลาภการเงินอย่างเดียวนะคะ จะช่วยปัดเป่าพยันตราย ปัดเป่าอุปสรรคออกไปจากดวงเราด้วยนะคะ มาต่อที่ดวงความรักกันบ้างนะคะ ความรักของชาวพฤษภเหมือนไฟไหม้ฟาง มาไว ไปไว รักไว ผิดหวังไว เสียใจแล้ว รีบหาคนใหม่มาดามใจ ต้องระวังอาจโดนเทซ้ำสองนะคะ ความรักของชาวพฤษภเนี่ย ควรจะปล่อยให้เดินไปแบบช้าๆ ไม่ต้องออกตัวแรงนะคะ เพราะบางทีคนที่ดูเหมือนใช่ จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ใช่ ส่วนคนที่มีรักอยู่แล้วนะคะ ขอให้ดูแลกันดีๆ เอาแบบพอดีเนาะ ไม่มากเกินไปจนอีกฝ่ายอึดอัดนะคะ แล้วก็ในช่วงวาเลนไทน์นี้ก็ควรจะมีอะไรพิเศษพิเศษ คำพูดพิเศษพิเศษให้แก่คนที่คุณรักด้วยค่ะ โอเคนะ นี่ก็เป็นดวงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตาม คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ